ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ซินหลันที่ตอนนี้นั่งรอลูกค้าอยู่ที่แผงรู้สึกเบื่อหน่ายมากพอเห็นว่าพวกเสี่ยวเหยียวลงมานางก็รู้สึกตื่นเต้น เป็นอย่างไรบ้างคิกคิกตาแก่นั่นสุดท้ายก็ยอมตกลงแล้วซินหลันหัวเราะจากนั้นก็ขยิบตาเป็นการส่งสัญญาณให้กับผู้อาวุโสคนนั้น มีดอกผลอื่นหรือไม่ ไม่มีเลย เถาวัลย์ชิงหลิงหมื่นปีเป็นสมุนไพรหายากข้าสอบถามอยู่นานไม่มีใครสักคน ที่มีเลย เสี่ยวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็พอจะคาดเดาผลลัพธ์ได้อยู่แล้วเพราะเถาวัลย์ชิงหลิงหมื่นปี ก็หาได้ยากจริงๆหนำซ้ำเจ้าสิ่งนี้ยังเป็นส่วนสำคัญในการปรุงโอสถชั้นสูงบางชนิดต่อให้มีอยู่ในมือก็ไม่มีใครจะนำออกมาแลกเปลี่ยนง่ายๆหลังจากนั้นเซียวเหยียนก็ให้ซินหลันนั้นเก็บแผงซะตัวเขาเดินไปหาผู้อาวุโสชุดแดงพร้อมกับขวดหยกใบหนึ่ง จากนั้นก็พูดว่า อย่าหาว่าข้าทำให้ท่านขาดทุนเลยนี่คือโอสถลำงับจิตหนึ่งเม็ดแลกกับผลปีศาจแก่นโลหิตถือว่าท่านได้กำไรแล้ว พอได้ยินว่าโอสถที่ฝ่ายตรงข้ามนำมาเป็นโอสถลำงับจิตทางด้านผู้อาวุโสชุดแดงก็รู้สึกทึ่งพร้อมกับรีบคว้าขวดหยกออกมาเทดูพอรู้ว่าเป็นโอสถรำงับจิตจริงเขารู้สึกตื่นเต้น ต่อไปถ้ามีผลปีศาจแก่นโลหิตหรือเถาวัลย์ชิงหลิงหมื่นปีโสมกระดูกหิมะสมุนไพรสามชนิดนี้อีกสามารถมาหาข้าที่คฤหาสน์ตระกูลเย่ทางทิศเหนือได้ข้าจะรับไว้ทั้งหมดในราคาที่ท่านพอใจ เซียวเหยียนเนี่ยก็รีบหยิบกองหยกบนแท่นนั้นมาหลังจากนั้นก็มองดูผลปีศาจโลหิตหลังจากนั้นก็เก็บโรงแหวนบรรจุไปพอได้ฟังแบบนั้นผู้อาวุโสชุดแดงเนี่ยถึงกับรีบผงกศีรษะเนื่องจากว่าโอสถระงับจิตนั้นมีผลดีต่อนักปรุงโอสถเป็นอย่างมากและการปรุงก็ยากมากๆต่อให้เป็นนักปรุงโอสถระดับเจ็ดขั้นกลางบางคนอัตราความสำเร็จที่สามารถปรุงออกมาได้นั้นก็น้อยเต็มที ดังนั้นจึงทำให้โอสถชนิดนี้มีมูลค่าสูงริบ แน่นอนว่าสามารถใช้ผลปีศาจแกนโลหิตมาแลกกับโอสถลำงับจิตเขาได้กำไรมากเหลือเกินหลังจากพูดกับผู้อาวุโสชุดแดงอีกสองสามคำเซียวเหยียนก็เดินลงมาสู่ชั้นหนึ่งหลังจากนั้นก็กลับสู่ตระกูลเย่หลังจากมาถึงตระกูลเย่แล้วเซียวเหยียนบอกให้เย่จงนั้นปิดประตูให้แน่นหนาถ้ามีใครมาหาไม่ต้องเปิดประตูหลังจากนั้นไม่นานเซียวเหยียนเซียนพยุทธเทียนหัวและเซียวอี้เซียนทั้งสามคนก็มาอยู่ในห้องห้องเดียวกัน และกลางห้องตอนนี้ที่วางอยู่เบื้องหน้าเขาก็คือแผ่นสำริดที่เซียวเหยียนแลกมาด้วยสูตรโอสถแผ่นสำริดสีนี้เป็นสีเหลืองอ่อนและบนนั้นยังมีสนิมสีเขียวปะปนอยู่ด้วยและสนิมพวกนี้แหละคือต้นเหตุที่ทำให้รายอักษรที่วันนั้นเห็นไม่ชัด ท่านผู้เฒ่าเยาว์ท่านแน่ใจนะว่ามูลค่าของเจ้าสิ่งนี้เทียบได้กับสูตรโอสถลำงับจิตงั้นหรือเซียวเหยียนนั้นลองใช้หลายวิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นการคัดลอกอักขระที่อยู่บนนั้นดูไม่ว่าจะเป็นหาข้อมูลจากด้านนอกเขาเองก็ยังไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าสิ่งนี้มากนัก เซียนพยุทธเทียนหัวนั้นยิ้มแล้วก็มองเซียวเหยียนพอเห็นว่าเซียวเหยียนใช้ทุกวิถีทางแล้วก็ไร้ผลตัวเขาก็เลยพูดแบบผู้ทรงภูมิว่า เจ้านมถ้าปริศนาบนนั้นถูกไขโดยง่ายเจ้าคิดว่ามันจะตกมาถึงมือพวกเรางั้นหรือ เห็นท่าทางเซียนพยุทธเทียนหัวเซียวเหยียนก็อดจะขำ เช่นนั้น วานท่านผู้เฒ่าเยาว์ช่วยบอกผู้เยาว์ทีเจ้าสิ่งนี้มีความวิเศษวิโสอันใดกันแน่ เซียนพยุทธเทียนหัวได้ฟังแบบนั้นก็ยื่นมือไปหยิบแผ่นสำริดหลังจากนั้น ก็เอียงหาแสงไฟสังเกตเห็นอะไรหรือไม่พอเห็นแบบนั้นเซียวเหยียนก็ลองมองดูแต่เขาก็มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากสนิมที่เต็มไปหมดบนนั้นหมดปัญญาจริงๆ ท่านผู้เฒ่าเยาว์ท่านเลิกอมพนำได้แล้ว ไม่มีความอดทนเสียเลย เซียนพยุทธเทียนหัวนั้นส่ายหน้าหลังจากนั้นก็เรียกปานยุทธขึ้นมาพร้อมกับผนึกให้กลายเป็นเข็มเล่มหนึ่งพร้อมกับใช้เข็มเล่มนั้นค่อยๆแซะสนิมที่อยู่บนแผ่นสำริดออกมา และภายใต้การเซาะอย่างระมัดระวังนี้เซียนพยุทธเทียนหัว ก็เริ่มแคะสนิมเขียวเหล่านั้นหลุดลอกออกมาเป็นส่วนๆร่วงลงสู่โต๊ะภายใต้สายตามึนงงระหว่างเซียวเหยียนกับเซียวอี้เซียนว่าเซียนพยุทธเทียนหัวนั้นกำลังทำอะไรกันแน่ หลังจากเซียวอี้เซียนเนี่ยทำโดยที่ไม่สนใจความสงสัยของทั้งสองคนจนสนิมที่อยู่บนนั้นหลุดล่วงออกมาจนหมดในจังหวะนั้นเซียวเหยียนคิดว่าหลังจากนี้แหละของจริงที่ไหนได้เซียนพยุทธเทียนหัวกลับทำการโยนแผ่นสำริดทิ้งไปอีกทางหนึ่งคราวนี้ก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นงงไปไก่ตาแตกว่าเกิดอะไรขึ้น เออเซียวเหยียนเห็นแบบนั้นก็ไม่เข้าใจว่าเซียนพยุทธเทียนหัวนั้นกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ในจังหวะนั้นกำลังจะเอ่ยปากถาม เฮ้ยเจ้าสองคนพลังฝีมือไม่เลวแต่ประสบการณ์กลับน้อยนิดเป็นอย่างมากเซียนพยุทธเทียนหัวเห็นสีหน้างงของทั้งสองคนนั้นก็อดจะส่ายหน้าไม่ได้ หลังจากนั้นก็งอฝ่ามือเล็กน้อยพลังดูดเนี่ยก็ดูดเอาสนิมเขียวที่อยู่บนโต๊ะเข้าสู่อุ้งมือหลังจากนั้นก็บีบรวมกันให้กลายเป็นเม็ดกลมๆเม็ดหนึ่ง ปริศนาแท้จริงไม่ได้อยู่บนแผ่นสำริดนั่นแต่อยู่ในสนิมที่ไม่สะดุดตาพวกนี้สิ่งของยุคบรรพกาลไหนเลยใช้หลักทั่วไปมาตัดสินได้ เซียนพยุทธเทียนหัวส่งก้อนสนิมให้กับเซียวเหยียน ใช้ไฟวิเศษแผดเผามันข้าอยากรู้เช่นกันในสิ่งนั้นมีสิ่งใดอยู่กันแน่หลังจากรับก้อนสนิมเขียวมาแล้วเซียวเหยียนก็พลิกดูหลังจากนั้นก็เรียกเปลวเพลิงขึ้นมาแผดเผามันหลังจากการแผดเผาไปได้สักพักหนึ่งเซียวเหยียนมีความรู้สึกว่าเจ้าสิ่งนี้ค่อนข้างจะพิเศษขนาดถูกเปลวเพลิงร้อนแรงระดับนี้ยังไม่หลอมละลายเลย มีเรศนัยจริงด้วย เซียวเหยียนอุทานออกมาแล้วก็ทำการเร่งอุณหภูมิให้ร้อนขึ้นไปอีก และตอนนี้สนิมเขียวก็เริ่มส่อแววจะหลอมละลายแล้วและหลังจากการหลอมละลายมากขึ้นก้อนสนิมสีเขียวก็เริ่มจางลงไปกลายเป็นผงฝุ่นสีเหลืองอ่อนเล็กจิ๋วรายเม็ดล่วงลงมาจากก้อนสนิมที่กำลังหลอมละลายนั้นลอยคว้างอยู่ในเปลวเพลิงส่องแสงราวกับมีชีวิต ผงฝุ่นสีเหลืองอ่อนค่อยๆร่วงลงมาราว สองสาม นาทีให้หลังจึงหยุดร่วงและก้อนสนิมนั้นก็มาลายหายไปแล้วหลังจากการมาลายหายไปของสนิมสีเขียวนั้นก็กลายเป็นว่าผงแป้งห้าเม็ดเนี่ยลอยอยู่ในเปลวเพลิงหลอมละลายยังไงก็ไม่หายไปนี่คือเซียวเหยียนก็มองด้วยความสงสัยว่าไอ้ผงฝุ่นห้าเม็ดนั้นมันคืออะไรกันแน่แต่ในดวงตาเนี่ยเกิดความตื่นเต้นขึ้นมาชัดเจนว่าไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากตกตะลึงพักหนึ่งเนื่องจากตนเองไม่รู้ว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรเขาก็เลยหันไปหาเซียนพื้นเทียนหัวเห็นฝ่ายหลังเนี่ยทำหน้าคิดหนักหลังจากนั้น ก็ถอนหายใจแล้วพูดว่า ถ้าข้าเดาไม่ผิดเจ้าสิ่งนี้น่าจะเป็นผงบำรุงวิญญาณที่มีอยู่ในยุคบรรพกาลเท่านั้นฮ่าฮ่าเชื่อข้าย่อมไม่ผิดหวังเจ้าหนุ่มเทียบกับเจ้าสิ่งนี้สูตรโอสถระดับเจ็ดชั้นกลางม้วนหนึ่งไม่นับเป็นอันใดเจ้ากำไรล้นฟ้าแล้ว ของบำรุงวิญญาณงั้นหรือแรเห็นสีหน้าดีอกดีใจของเซียมวิเทียนหัวเซียวเหยียนเองก็อดจะขมวดคิ้วไม่ได้ปากเนี่ยพึมพำเบาๆผงบำรุงวิญญาณมีประโยชน์อะไรกัน ภายในห้องเซียวเหยียนมองดูผงสีเหลืองนั้น พร้อมกับถามขึ้นมาเซียนพยุทธเทียนหัวรูปเขาหลังจากนั้นก็พูดว่า ผงบำรุงวิญญาณนี้ในยุคบรรพกาลจัดว่ามีชื่อเสียงมากเพราะมันไม่เพียงเป็นปัจจัยสำคัญในการปรุงโอสถระดับแปดและระดับสูงกว่านั้นถ้าผสมประสานมันเข้าไปในจิตวิญญาณยังสามารถหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณทำให้ปราณจิตในจิตวิญญาณทวีความแกร่งกล้าจนกระทั่งเข้าสู่เขตแดนอาตมันที่ว่านั้นได้ พอได้ยินคำอธิบายเซียวเหยียนก็รู้สึกดีใจมากๆและยิ่งรู้สึกนับอัศจรรย์กับสรรพคุณของเจ้าผงสีเหลืองนี้เข้าไปใหญ่ ในยุคบรรพกาลนักปรุงโอสถที่สัมผัสถูกเขตแดนอาตมันล้วนจะทำทุกทางเพื่อให้ได้มาซึ่งผงบำรุงวิญญาณ ผงชนิดนี้เปรียบเสมือนแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดปานจิตหากหลอมละลายเข้าในจิตวิญญาณก็จะทำให้ปานจิตในจิตวิญญาณสมบูรณ์ขึ้นโดยไม่รู้ตัวและยังมีผลในการเร่งเร้าสภาวะตื่นรู้อีกด้วยเซียวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็ผงกศีรษะตอนนี้เขาดีใจจนปิดไม่มิดการค้ารายนี้นับว่าได้กำไรมหาศาลเลยก็ว่าได้มูลค่าของผงบำรุงวิญญาณที่ว่านี้เหนือกว่าสูตรโอสถลำงับจิตยังเทียบไม่ติดจริงๆและที่น่าดีใจที่สุดก็คือเจ้าสิ่งนี้ยังช่วยเสริมแกร่งให้กับจิตวิญญาณอีกด้วยเขตแดนอาตมันที่ว่านั้นก็คือจิตวิญญาณที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่สามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณให้กับโอสถได้แต่ก่อนจะมีคุณสมบัติแบบนั้นจำเป็นจะต้องมีปานจิตที่เต็มเปี่ยมเสียก่อนและปานจิตที่ว่านี้ปกติแล้วจะต้องทำการฝึกให้แข็งแกร่งขึ้นหรือไม่ก็ใช้ของวิเศษฟ้าดินในยุคบรรพกาลถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีความสามารถในการใส่จิตวิญญาณเข้าสู่ทางด้านโอสถวิธีการฝึกจิตวิญญาณชนิดนี้ต้องบอกว่าแทบจะหายสาบสูญไปจากทวีปมัชฉิมแล้วดังนั้นเนี่ยการจะทำให้ปานจิตในจิตวิญญาณแก่งกล้าขึ้นก็มีแค่วิธีการหยิบยืมหรือไม่งั้นก็ใช้ดวงในการเข้าสู่สภาวะลึกลับแบบเสี่ยวเหยียนเนี่ยแหละคือวิธีการที่เห็นผลแล้วแต่น่าเสียดายสภาวะแบบนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมิใช่นึกอยาก จะเข้าก็สามารถเข้าได้ฉะนั้นเนี่ยสิ่งประหลาดที่สามารถเสริมสร้างปานจิตจึงมีมูลค่ามากมายมหาศาล ผมบำรุงวิญญาณชนิดนี้มีเพียงนักปรุงโอสถระดับแปดบางคนที่รู้วิธีจึงสามารถหลอมสร้างออกมาได้แต่ข้าคิดว่าวิธีหลอมสร้างผมบำรุงวิญญาณน่าจะสูญหายไปแล้วเซียนพิยุทธเทียนหัวก็มองผงสีเหลืองในนั้นแล้วเขาก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นเพราะสิ่งเหล่านี้เพียงเห็นแค่ในตำราเท่านั้น ต่อไปถ้าเจ้าปรุงโอสถระดับแปดเติมผงบำรุงวิญญาณนี้ลงไป อัตราสำเร็จจะสูงขึ้นมากและเมื่อปรุงสำเร็จแล้วโอสถที่ได้ยังบริสุทธิ์เข้มข้นกว่าโอสถระดับแปดทั่วไปเล็กน้อย โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากเสียงแหบแหบ